น้อยของเราด้วยครับ
จุติดวงดังดาวในใจลา ลอมปัญญาโยอัคคีวรี น ปาตภีสวรรค์นี้ได้แส สอง สิบหกห้องช่องสวรรค์ได้ผ่านแต่ สิบสี่ชั้นบาดาลวิมานลา น้อมนบน้ำสร้างจอนแก้มแก้ว สร้างแปลงสองมีมีทองใส่ทองแก้ว เกิดนอแนวทั้งไตรภพประจำองค์ องค์นาคีลพลาธิดานาคีไทย อิสาภาคใสละลักษณาวิลาวัน ขนองชั้นกองงอนคันศีลอินทราทัน ปรากฏนั้นดังกันและยาต้องตาใจ ดูทรงโสละคอข้างสุรังนาคส่งเสียงสินจากนาคนาคาพระคำแต่ง เกศาดังละดอกดัวทรณีแดง ลาเนตรแสงสว่างจงงดงาม จุติเป็นมนุสาเทวาสิน จิตยังโหยหาอาจินถิ่นเคยเนา เพียรบุญสาสมบุญสร้างดังดวงเก่า ปู่ย่าเฝ้าคุ้มครองเจ้าทุกก้าวเดิน เจอทุกสุขสุดหัวพนานา บุญสร้อยหับพลาผลดวงทรงอยู่ ทางปันแตงแปงเขียนเวียนจีบอยู่ ทุกทิศหมู่น้ำยันเจ้าแม่นเก่าคือ สุสิพันนานาแห่งพระธิดานาคีใหญ่ปุยาส่งต่างไว้มาลำก่อนบ่พ้นถวย ยุลญาติย้อยให้ลุยนาคีราสิงให้แอนอิงไปตามลมใจเชิดชมให้ลมลัน สองก่อนนั้นให้สวมก่อนสอดใส่ธรรมาลงเรื่องแต่งไว้สังวันหาดประดับห้อยสอยมานีแก้วแผ้วพันผ้าใส่ผ้าถุงยกกระนกไว้ห่มแพรหลิวแผ่นทอง สองข้างทางแสงตามขุนทนมีแต้มแต่งสู่คนให้ย่นงามยามก่อนยอแย่นย้อนเดินก่อนสอดใส่ก้าวขาขัวและใส่ถวายก่อนทาลำนำยันทานปู่ย่านาคาสวมเสียงเก่าลงมาให้เกิดฤทธิ์ดังจิตตัง ดังนางฟ้านาคินจินดาเด่นปรากฏเห็นเกิดแล้วถวยลำก่อนว่าบูชา โอโนละขอเดชา พระเวทเรื่องเดชพระสัมมาละสาธุสา เล่นลำก่อนโยก่อนคือถวยไทยกาวายองค์ องค์ทานองค์เจ้าสัพพัญญู องค์อินพรหม ผู้หูเท วาผู้ยิ่งใหญ่ องค์นาคไทยเจ้าบาดาล องค์ญาณผู้เกลิงไกล ขอผู้ยา ญาไทยโมทนาและอยู่ทรงแม่นแต่งองค์ ทรงเครื่องถวาย เครื่องบูชาให้ได้มา แม่นแก้วสำเร็จแนวนตาม ว่าสักมหาสมบัติล้ำนำส่งให้ครอบครองนำส่งให้ได้ครองนำส่งท่านครอบครอง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแก้วราณีด้วยนะคะ
น้องตัวน้อยของเรานะครับ
โอ้โห ตอนสมัยดิฉันเจ็ดขวบดิฉันยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
เก่งมากเลย
<laughs> กระโดดเชือก
กระโดดเชือกเลย
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นความสามารถ
นะครับ เป็นพรสวรรค์ที่ดีมากจริงๆนะครับ
พรสวรรค์ เฉพาะตัวเลย
แล้วก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรปราการหรือว่าหลวงพ่อบารมีของเรา
ค่ะ
แล้วก็บารมีของปู่ฤาษีเกศแก้ว
ค่ะ
ที่ให้น้องมาได้ทำการแสดงในวันนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมที่ที่ดีจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้องตั้งใจตั้งจิตแน่วแน่ เดินทางมาเพื่อรำถวายบวงสรวงในงานนี้โดยเฉพาะค่ะ
นี่ดูเผินๆนึกว่าลิต้ามาลำนะ
อ๋อ <laughs> ถึงขั้นนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ดูเผินๆเหมือนคุณลิต้ามาลำนะ
ใช่ค่ะ
แม่ชมเลยใช่ไหมครับ เหมือนน้องลิต้ามาลำเลยนะเออ
อ่าเป็น character ของเขา
ใช่ดูแบบเออเหมือนถอดลงมาเลยนะครับ
จบไปแล้วค่ะ กับเนื้อการรำสมโภชแล้วก็การแสดง